น้องที่เป็นไข้เลือดออกเนี่ยถ้ายังอยู่ในระยะแรกของโรคก็คือระยะไข้ คุณพ่อคุณแม่สามารถที่จะ น้องที่เป็นไข้เลือดออกเนี่ยถ้ายังอยู่ในระยะแรกของโรคก็คือระยะไข้ช่วง สาม วัน สี่ วันแรกนะคะ ในระยะนี้ไม่จำเป็นต้องนอนโรงพยาบาลก็ได้ค่ะ คุณพ่อคุณแม่สามารถที่จะดูแลอาการที่บ้านวัดไข้ แล้วก็ให้ยาพาราเซตามอลนะคะ ถ้ามีไข้สูงเพื่อให้น้องสบายตัว จิบน้ำ จิบน้ำเกลือแร่น้ำผลไม้ค่ะ แล้วก็สามารถขอยาตามอาการจากคุณหมอนะคะ เช่นยาแก้ปวดท้อง ยาแก้อาเจียน ก็จะทำให้น้องๆเนี่ยรู้สึกสบายขึ้น แต่เมื่ออาการเปลี่ยนแปลงหรือถ้าคุณหมอนัดมาเจาะเลือดทุก หนึ่งถึงสอง วัน ก็ควรจะพามาตามแพทย์นัด เพื่อไม่ให้น้องมีอันตรายเกิดขึ้นค่ะ